เห็นไป เห็นแล้ว ไปปะ ใช่ นั่นสิโอ้นี่โอ้ อยู่ใต้หญ้า อ่ามึงเอ้ย เอ้าหลุดมือ คลิปนี้มาตามหาเจ้าลาบูบูครับกับทีมงาน A&T Style ฝนตกแห้ง มีบ่ มาโชว์กล่องจากโตดู บ่เข้าไปเลิกในป่าคือเพิ่นหรอกครับ ไต่น้ำค้างเอ้ยได้ได้เช่นเอก
พอได้ต้ม
<laughs> ไต่ข้างทางอย่างเดียว นี่ตามหาลาบูบูในตำนานไป ขี่รถอย่างเดียวห้อง
อืม ไปขี่รถไปห้อง
พออีกแล้ว โอ้เขาเจ้าได้เป็นสอบป่ะ เส้นทางกัน โอ้ยังไง โอ้โหคนละสอบคนละรถ อันนี้ บ่เป็นงานวัดเลยครับนี่มาไต่อึ่งเลยครับนี่ ได้หลาย ดังคัก เสียงดังวุ่นวายโอ้ อันนี้รอบสอง เดี๋ยวจะไปเบิ่งรอบแรกอยู่เฮียน โอ้